เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เช้านี้ มาญาติเนเปียที่ <laughs> ซื้อจากคุณตา ไว้หลายวันแล้วนะครับผม เอาไม่หมดตรงนั้นไม่หมด <laughs> เหลือไว้กระจุกเดียว เจอรังผึ้งนะครับผม ผึ้งแตะไม่ได้เลยบิน <laughs> แตกรังเลย จุกเดียวเหลือ แตะไม่ได้เลย นี่ไง หมดหมด หมดหมด ไงทีนี้ จะได้ของ <laughs> ติดรังผึ้ง แค่นี้ก่อนเนาะ ชิมก่อน ไปตรงไหนอีกเนาะทีนี้ มาลงไว้แล้วครับผม เป็นเป็ดแต่โอ้ ต้นสับปะรดเหลืองหมดแล้ว เกือบจะเป็นเดือนแล้วเนาะ ทางมะพร้าวก็เหลือไม่กี่ทาง เช้านี้ได้นี่ เหลืออยู่จุ๊บเดียวตัดมาไม่หมดมีเจ้าที่ <laughs> เจ้าถิ่น เพิ่งทำรังอยู่นั่นนะฮะ เออต้นแก่ กินลำต้นด้วย จะไปหาพันธุ์ที่ไหนเนาะบ่ จะได้ปลูก เดี๋ยวจะออกไปดูทางไหนอีกเนาะนี่ออกไปดูทางไหนอีกเนาะพอได้ เอาครับ ให้อาหารสองสหาย นู่น ถาดปกเอฟ <laughs> เอา <coughs> ตามกันเลย ทำเองนะ เอ๊ะ สองทหาร <laughs> เอาแล้วกินแล้วก็ไปหยอกกัน
จะเอาไปช่วยชาติไล่ตะไก่
<laughs> ไล่ไก่ นักล่า มาเปลี่ยนร่องก็ไม่ได้หรือเขาไม่เอานะครับผม เขาจะเอาไว้ทำพันธุ์เหมือนกัน เราต้องรอต่อไปแล้วครับผม ประมาณเดือนหนึ่งเลยนะ หลังสงหลังนู่นน่ะพฤษภาเนี่ย ได้ขนาดนี้มันก็ดีแล้วนี่ ใบเริ่มเหลืองตัวนี้เนาะ ปอกใบออกก็ได้หลายท่อนเลยนี่สามท่อนต้นหนึ่ง รอต่อไปครับผมรอต่อไป ต้องรอต่อไป จนกว่า จะได้ จะได้ อายุ เขียวดีนัก <laughs> ตัดปลายให้ช้างส่วนต้นเราเอาไปปลูก ได้สอง ขยายพันธุ์ สรุปแล้วได้รอต่อไปนะครับผม รอครับผมรอ แวะซื้อข้าวโพดให้เชอรี่นะครับผม ต้นละห้าบาทครับผมซื้อเป็นต้น ต้นเอาไปกินด้วยนะครับฝักก็เอาไปทำ ทุนต่อนะครับผม เขียวโพด นู่นแท่งน้ำดึงน้ำลงมา โซลาร์เซลล์ โอ้ยใช่ อยู่ไหนแล้ว สดสด สดสดจังสิ นี่ไง สดสด ต้นละห้าบาท เอาไปเลยเอาไปเลยบ่ กองกองคิดเป็นกองเฮ็ดเป็นกองไว้เลยบ่ อืม ได้ต้นข้าวโพดมาแล้วก็ ให้เจเลย โอ้กินดีเนาะสดสดเลยดิ ตัดมาสดสด กินสดสดเลย โอ้คือลม เรา หักต้นหักฝักออก เราเอาฝักไว้ทำทุนต่อนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาลำต้นให้ช้างกิน นะครับผม ต้นละฝักเว้ย
ลบอะ
ต้นละห้าบาทฝักละห้าบาทต้น
ฝักละห้าบาท
ได้ลำต้นให้ช้างกินด้วย ส่วนฝักก็เอาไปทำทุนต่อ โอเคบ่น่าลงทุนบ่ <laughs> น่าลงทุนไหม
ต้นต้นเดียวมีฝักเดียว
ต้นละฝัก
เป็นที่จะฝักสองฝักบ้างเนาะ อืม พอค่าก็เสียเปรียบเลย
ถ้าสองมันก็จะไม่สมบูรณ์
ถ้าสองก็ได้ได้ได้สิบบาทถ้าได้สองก็ได้ได้อันนี้ อันนี้มันแค่อันเดียวต้นต้นละอัน
อืม กินดีคักวะ
เป็นยังไงหลีกินดีไหม
สด สดสด
ฮะ
เออ ช้างแถว
ฮะ
ช้างแถวเชียงใหม่เขากินนี่แล้วก็โพดหวานเลยเลย
อืม
เหมาเป็นสวนเลยเป็นรถกระบะ โอเคครับ เอาดีแท้ข้าวโพด อืม ต้นข้าวโพดสดสด จากสวน อืม น่าอร่อยเนาะ อาหารเที่ยง จัดให้แล้วไป เดี๋ยวบ่ายก็ไปเดินนิดๆหน่อยๆก็ เอานะครับผมไป มาเปิดน้ำใส่หญ้าไว้นะครับผม จะเร่งไวๆจะได้ เขาจะได้ไปทำขยายพันธุ์ น้ำก็ไหลนิดเดียวเอง แดดแรงมาก แดดแรง เหี่ยว น้ำไม่พอใช้ เอ้าไม่หมุน วันที่ยี่สิบเก้าเมื่อกี้ก็ไม่ตกเลยฝน เขาตกไปรอบนี้เขาตกกันทั่วไปหมดเลยนี่ไม่ตกกับเขา ถ้าถูกฝนตอนนี้มันก็เออชื่นใจขึ้นมา หญ้าก็จะมีเขียวขึ้นมาอีกนิด เอ้ย ไม่ตก ก็จะไปทำพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อไป ต้องเปิดน้ำทิ้งไว้ น้ำใช้ก็ จะลำบากนะช่วงนี้ นี่แถวข้างหน้านี่สูงต้นสูงเลย เพราะว่าน้ำฝนมาก็ไหลตกค้างมาทางนี้นะ ทางนี้เป็นต่ำน้ำก็จะเทมาทางนี้ แล้วเหลืองๆอย่างนี้ ใกล้แล้วนี่พอแล้วนี่ อีกสักนิดได้แล้วนี่ใบเริ่มเหลืองตรงนี้ แต่ไม่เท่ากันที่ทางนี้ยาวกว่าทางนู้น ยังไม่ยาวเลย ทางนี้น้ำจะดีกว่า น้ำจะไหลมาทางนี้ เปิดทิ้งไว้นี่แหละครับผมไป เข้าบ้าน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ